อยากกินอะไรในตัวเมืองเชียงใหม่เปล่า
กินโค็กวุ้นเย็นเย็น
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
เมื่อพี่ไบร์ทใจดีถามน้องๆว่าอยากกินอะไรหรือเปล่าในตัวเมืองเชียงใหม่งานนี้น้องๆจะได้กินไหม ไปดูคลิปก่อนไปก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยครับไปไปดูกันเลย
อยากกินอะไรในตัวเมืองเชียงใหม่เปล่า
พี่ไบร์ทใจดีมากถามน้องๆด้วยอยากกินอะไร
อยากกินโค็กวุ้นเย็นเย็นครับ
อ๋ออยากกินโค้กวุ้นเนี่ยนะ
เห็นในเชียงใหม่เขาทำกันเยอะ
สงสัยน้องจะไม่เคยกินโค้กวุ้นแน่ๆ
เมื่อน้องอยากกินผมก็จัดให้
พี่ไบร์ทสุดยอดมากให้โนหนึ่งจริงๆ
ที่น้องไม่เคยกิน หรือว่ามันจะไกลแค่ไหน ผม
โอ้โหเกือบสองชั่วโมงครึ่งเลยเหรอนี่
ก็จะทำให้ได้เสมอ ว่าไอ้โค้กวุ้นตู้นี้มีตู้เดียวในเชียงใหม่
โอ้ทันสมัยมากบ้านเรายังไม่มีเลย
ไม่รู้ว่าจริงป่ะ แค่กดปุ่มเดียวมันก็แข็งแบบนี้เลย
จริงๆด้วยเครื่องทำโค้กวุ้นโอ้โห
เดี๋ยวผมเอากลับขึ้นดอยไปให้น้องกัน
พี่ไบร์ทดีจริงมีน้ำใจเสมอ
ไม่รู้ว่าน้องจะดีใจแค่ไหน อ่ะ
น้องๆน่าจะดีใจสุดๆไปเลยงานนี้
นี่โค้กวุ้นของเองได้แล้ว
น้องน่าจะได้กินโค้กวุ้นแล้วงานนี้
อ๋อพี่ทำไมมันไม่เย็นนะ
อ้าวไงเป็นงี้ล่ะพี่ไบร์ท
ทำไมมันไม่เป็นวุ้นด้วย
พี่ไบร์ทแกล้งน้องหรือเปล่างานนี้
พี่นั่งรถมาไกล
สรุปได้กินน้ำโค้กธรรมดาตามเคย
ต้องทำใจอะน้อง ได้แค่นี้แหละ
พี่ไบร์ททำกับน้องได้ลงคอแห้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่นซับ เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ห้าหมื่นซับไปด้วยกัน